ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า ฉันวิระยุพาพินนะจ๊ะ จากไผ่ตาพุดโฮมสเตย์ตำบลบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ชุมชนของฉันนะจ๊ะเป็นชุมชนท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสุพรรณนะจ๊ะ มาร่องเรือตามรอยเสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่ 5 แล้วก็มาฟังเพลงพื้นบ้านจากชาวชุมชนของเรานะจ๊ะ แต่วันนี้นะจ๊ะจะขอแนะนำ ถ้วยชามจากผักตบชวา ซึ่งเราเป็นกิจกรรมหนึ่งนะจ๊ะ เป็นถ้วยชามตบชวา ซึ่งเป็นการอนุรักษ์และก็รักษาสิ่งแวดล้อมทำให้ แวดล้อมเราดีขึ้น โดยการเอามาทำเป็นถ้วยชามที่นี่ เรากินข้าวกินปลาโดยไม่ต้องล้างชามนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้จะมีสินค้าที่แนะนำก็คือเป็นขนมทองพับพัดถิ่นขนมพับพัดถิ่น ทองพับเป็นคุณพ่อคุณแม่ของทองม้วนนะจ๊ะ ที่นี่ชิมฟรีซื้อเสียตังค์มีด้วยกัน 4 รสชาติ มีฟักทองอัญชันใบเตยแล้วก็รสดั้งเดิม แล้วก็ที่นี่เราพับเป็นสี่เหลี่ยม ไม่เหมือนที่อื่นมันเป็นสี่เหลี่ยมขนาดพอคำนะจ๊ะ แล้วก็จะมี แพคเกจจิ้งที่น่ารักน่ารักเป็น ของติดไม้ติดมือสำหรับ ฝากเพื่อนๆฝากพี่ๆได้นะจ๊ะ แล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะเอาผักตบชวา มาทำเป็นฉลอมสารเป็นการลดพลาสติกอีกอย่างหนึ่งด้วยนะจ๊ะนะครับ ถ้าสนใจที่จะมาเที่ยวที่ชุมชนของเรานะจ๊ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจชุมชนของเรานะจ๊ะ ชื่อเพจว่าชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะจ๊ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะยูซ่า อุสาทนตะวัน ชุมชนตำบลบ้านแหลม สวัสดีจ้า ขอกินขนมทองพับให้อร่อยก่อนนะจ๊ะ มากินกัน อร่อยจริงนะจ๊ะ อร่อยมากมากเลยนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้า